สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้โยงไปที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเรื่องเดียวเลยนะครับ เนื่องจากว่า มันมีการตั้งคำถามนะครับทั้ง ตำนานนักเตะอย่างรอยคีนนะครับแล้วก็แฟนบอล ที่มีการตั้งคำถามว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโด ถึงไม่สามารถลงสนามได้จริงๆราล์ฟ รังนิกให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไปแล้วนะครับ ราล์ฟ รังนิกบอกว่าโรนัลโดมีปัญหาเจ็บที่กล้ามเนื้อสะโพกนะครับ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยคาวานี่เราเข้าใจว่ายังไม่ 100% นะครับ วารานลุคชอเนี่ยแน่นอนโควิดก็เล่นงานมันก็ลงสนามไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่รอยคีนเนี่ยมีการตั้งคำถามแฟนผีบางส่วนนะครับต้องย้ำก่อนว่า แฟนผีบางส่วนแต่ว่าส่วนเยอะเหมือนกันที่มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของโรนัลโดลงสนามไม่ได้ รอยคีนเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยแปลกใจนะครับแล้วก็รู้สึกไม่ชอบเลยครับตอนที่ผู้จัดการทีมพูดว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อสะโพกครับ สิ่งนี้ผมไม่เข้าใจเลยนะฮะ เราเนี่ยพูดถึงโรนัลโดว่าเป็นเครื่องจักรนะ มีความแข็งแกร่ง เขาแทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลยครับ บาดเจ็บน้อยมากนะครับแต่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยเขาก็เจ็บแบบนั้นนะกล้ามเนื้อสะโพกอะนะครับซึ่งดูแล้วภาพรวมเนี่ยมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยนะสำหรับในมุมมองของรอยคีนนะครับทีเนี้ย มันก็บวก ไปใหญ่ครับแฟนผีเนี่ยก็เริ่มที่จะเฮ้ย ตกลงแล้วมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ ซึ่งสื่ออังกฤษหลายๆสื่อเล่นข่าวนะครับจากหลายๆกระแสแล้วกันที่ผมรวบรวมมาเอาที่รวบรวมได้บางกระแสก็เล่นไม่เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นดิแอตแลนติกเนี่ยบอกว่า โรนัลโดพอมีอาการบาดเจ็บเนี่ย พอรู้ว่าตัวเองเล่นไม่ไหวครับ ก็ได้มีการบินกลับไปที่โปรตุเกสบ้านเกิดทันทีครับ แล้วก็มีการไปฟื้นฟูร่างกายนะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ย มีสภาพที่อบอุ่นนะสภาพอากาศที่อบอุ่นนะครับแล้วก็เอื้อต่อการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้นะฮะ ก็ไม่ได้แบบอยู่ช่วยเชียร์เพื่อนร่วมทีมอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าดีแอตแลนติกบอกว่าโรนัลโดบาดเจ็บจริงนะครับบาดเจ็บก่อนเกมจริงนะดีแอตแลนติกเป็นสื่อดังนะครับ แต่ทีนี้มันมีบางกระแสครับที่บอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บครับ ราล์ฟ รังนิกเนี่ยมีการแจ้งต่อโรนัลโดว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็น 11 ตัวจริง ในเกมศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะฮะเนื่องจากเหตุผลทางด้านแท็กติกนั่นแหละ ราล์ฟ รังนิกอยากใช้ผู้เล่น คนอื่นก่อนที่จะเป็นโรนัลโดพูดกันง่ายๆนะตัวสดๆใหม่ๆมากกว่านะครับก็เลยทำให้โดเนี่ยไม่พอใจนะครับแล้วก็ไม่ขออยู่ในทีมทันทีครับก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมโรนัลโดกลับบ้านนะครับกับโปรตุเกสแล้วก็ไม่ขอลงเล่นเพราะว่าไม่พอใจอย่างหนัก ราล์ฟ รังนิกเองก็ ยื่นคำขาดนะครับว่า คุณไม่น่าลงเล่นเป็นตัวจริงอ่ะผมจะให้คนอื่นลงเล่นก่อนนะครับมันเป็นกระแสที่ เป็นข่าว gossip ที่ฟังหูไว้หูครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมไม่สามารถการันตีได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆในเรื่องนี้นะครับ นี่คือกระแสอีกด้านหนึ่งนะครับที่มีการเคาะกันออกมา ราล์ฟ รังนิกบอกว่าเจ็บนะครับดิแอตแลนติกบอกว่าเจ็บแต่ว่าบางกระแสในสังคมออนไลน์ในสื่ออังกฤษบางสื่อบอกว่าโรนัลโดไม่ได้เจ็บ แต่ว่า โรนัลโดไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงทำให้นักเตะไม่พอใจ ราล์ฟ รังนิกมองว่าเป็นทางด้านแท็กติกนะครับก็เลยไม่ส่งโรนัลโดเป็นตัวจริงนะฮะมันก็เลยเกิดความขัดแย้งแล้วกันเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ ซึ่งทีนี้มันบวกกันเข้าไปใหญ่ครับเนื่องจากว่ามันมีประเด็นเรื่องนี้ครับ พี่สาวของโรนัลโดเนี่ยไปกดไลค์โพสต์ Instagram นะครับที่ระบุว่าโรนัลโดเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บ แถมทั้งถูก drop โดยราล์ฟ รังนิกนะครับด้วยเหตุผลทางด้านแท็กติกนี่แหละอย่างที่บอกกันไปนะฮะ ทำให้พี่โดเราก็ตามสภาพนะครับอย่างที่บอกข้อมูลกันมานะฮะซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นก็คือตามรูปภาพนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ราล์ฟ รังนิกมีการโต้ความคิดเห็นนะครับที่มีการพูดถึงเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดที่แบบเฮ้ยราล์ฟ รังนิกให้สัมภาษณ์หลอกหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับซึ่งราล์ฟ รังนิกก็มาตอบอีกรอบนะครับว่าผมเนี่ยต้องเชื่อฟังทีมแพทย์ของผมครับ หมอเนี่ยเข้ามาหาผมช่วงวันศุกร์ครับก่อนเกมการแข่งขันหรือว่าตอนซ้อมนั่นแหละแล้วก็มีการแจ้งว่าโรนัลโดเนี่ยไม่สามารถซ้อมได้เพราะว่ามีปัญหาที่สะโพกครับ เช่นเดียวกับในวันเสาร์ครับนั่นคือเหตุผลที่เขาไม่ได้อยู่ในทีมนั่นเอง มันคือความจริงครับหากผู้เล่นบอกหมอแล้วก็ทีมแพทย์ว่าเขาได้รับบาดเจ็บ ไม่สามารถลงเล่นได้ผมก็ต้องยอมรับมันในฐานะผู้จัดการทีมครับ ผมไม่สามารถบังคับให้นักเตะลงเล่นได้ถ้าพวกเขาเนี่ยคิดว่าพวกเขาไม่พร้อมเพราะว่าพวกเขามีอาการบาดเจ็บนั่นเอง นะนี่คือสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกยืนยัน ซ้ำรอบ2ครับรอบแรกก่อนเกมบอกว่า โรนัลโดบาดเจ็บนะครับ รอบ2ก็บอกว่าโรนัลโดบาดเจ็บมันบังคับกันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มันก็อย่างที่บอกกันไปอีกกระแสหนึ่งก็มองว่าราล์ฟ รังนิกให้สัมภาษณ์หลอกหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วโรนัลโดก็คงไม่ได้รับบาดเจ็บหรอกแต่เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยไม่ได้ส่งโรนัลโดลงเล่นไงทำให้พี่โดเราก็ออกอาการ อย่างที่เราได้ยินข่าวกันมานะครับประมาณนี้นะครับนี่คือ เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดที่เราเอามาขอกันนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ